คุณยายพาเที่ยว วันนี้ยายจะพาไปเที่ยวที่วัดอัมพวันนะอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี นี่เลยยายก็มาถึงแล้วที่วัดอัมพวัน และนี่ก็คือบรรยากาศบริเวณวัด ซึ่งวัดนี้เขาก็เปิดให้คนมาปฏิบัติธรรมด้วยนะ วัดหลวงพ่อจรัญนี่เลย เดี๋ยวยายจะพาไปเที่ยวรอบๆวัดกันค่ะทุกคน ยายชอบคำคมอันนี้มากเลย บุญเราไม่เคยสร้างใครที่ไหนจะมาสร้างให้เราเอาไวจังเลย พาไปเที่ยวก่อนแล้วกันนะทุกคน อันนี้จะเป็นกุฏิหลวงพ่อโตนะ
นี่นะคะพาคุณยายมาเที่ยว
ชอบฟังอดีตของหลวงพ่อ
ชอบฟังอะไรอีก อันนี้แฟนคลับตัวยงของหลวงพ่อจรัญนะคะ
ฟังจนตอนนี้มันไม่มี ใช้ไม่ได้แล้วซีดี
บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นสวนต่างๆนะ ให้ทุกคนมานั่งเล่นได้ หรือว่ามาไหว้ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลาเราไปวัดสิ่งที่เราต้องเข้าที่สุดเลยก็คือโบสถ์นะ เราจะต้องไปไหว้พระประธานในโบสถ์ และที่สำคัญที่นี่จะต้องไปกินน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์กันด้วยนะ พอเสร็จแล้วเราก็จะไปที่ศาลาของหลวงพ่อจรัญเพื่อไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อกันนะ เท่านี้ก็กลับบ้านได้และเดินทางปลอดภัย เอ๊ะ มองอะไรอะยายขอฝากคำคมไว้ให้เพื่อนๆนะ อย่าเป็นทุกข์ในสิ่งที่เสียไป จงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ บ๊ายบาย